อพยพบทที่สามสิบ แท่นเครื่องหอม เจ้าจงสร้างแท่นสำหรับเผาเครื่องหอม จงทำแท่นนั้นด้วยไม้กระถินเทศให้ยาวศอกหนึ่ง กว้างศอกหนึ่ง เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสและสูงสองศอก เชิงงอนมุมแท่นนั้นให้เป็นไม้ท่อนเดียวกับแท่น และจงหุ้มแท่นด้วยทองคำบริสุทธิ์ทั้งด้านบน และด้านข้างทุกด้าน และเชิงงอนด้วย และจงทำกระจังทองคำล้อมรอบแท่น จงทำห่วงทองคำสองห่วง ติดไว้ใต้กระจังด้านละห่วงตรงกันข้าม ห่วงนั้นสำหรับสอดใส่ไม้คานหาม ไม้คานหามนั้นจงทำด้วยไม้กระถินเทศหุ้มด้วยทองคำ จงตั้งแท่นนั้นไว้ข้างนอกม่านซึ่งอยู่ใกล้หีบพระโอวาทข้างหน้าแท่นพระที่นั่งกรุณา ซึ่งอยู่เหนือหีบพระโอวาทที่ที่เราจะพบกับเจ้า จงให้อาโรนเผาเครื่องหอมบนแท่นนั้นทุกเวลาเช้า เมื่อเขาแต่งประทีปก็จงเผาเครื่องหอมด้วย และในเวลาเย็นเมื่ออาโรนจุดประทีปให้เผาเครื่องหอมบนแท่นเป็นเครื่องหอมเนืองนิตต่อพระพักตร์พระเจ้าตลอดชั่วชาติพันธุ์ของเจ้า แต่เครื่องหอมอย่างที่ห้ามอย่าได้เผาบนแท่นนั้นเลย หรือเผาเครื่องเผาบูชาหรือเครื่องธัญบูชาหรือเทเครื่องดื่มบูชาบนนั้น ให้อาโรนทำการบูชาไถ่บาปที่เชิงงอนปีละหน ให้เขาทำการลบมลทินแท่นนั้นปีละหนด้วยเลือดของเครื่องบูชาไถ่บาปลบมลทินตลอดชั่วชาติพันธุ์ของเจ้า แท่นนั้นจะบริสุทธิ์ที่สุดแด่พระเจ้า เงินค่าไถ่บาป พระเจ้าตรัสกับโมเสสว่า เมื่อเจ้าจะจดสำมะโนครัวชนชาติอิสราเอล จงให้เขาต่างนำทรัพย์สินมาถวายพระเจ้าเป็นค่าไถ่ชีวิต เมื่อเจ้านับจำนวนเขา เพื่อจะมิได้เกิดภัยพิบัติขึ้นในหมู่พวกเขาเมื่อเจ้านับเขา ทุกคนที่ขึ้นทะเบียนสำมะโนครัว จะต้องถวายของอย่างนี้ คือเงินครึ่งเชเคิล ตามเชเคิลของสถานนมัสการ เชเคิลหนึ่งจะมียี่สิบเกรา ครึ่งเชเคิลเป็นเงินถวายแด่พระเจ้า ทุกๆคนที่ขึ้นทะเบียนสำมะโนครัว อายุตั้งแต่ยี่สิบปีขึ้นไป ให้นำเงินมาถวายพระเจ้า เมื่อเจ้าทั้งหลาย นำเงินมาถวายพระเจ้าเพื่อจะได้ไถ่ชีวิตของเจ้าทั้งหลายนั้น สำหรับคนมั่งมี ก็อย่าถวายเกิน และสำหรับคนจน ก็อย่าให้น้อยกว่าครึ่งเชเคิล จงเก็บเงินค่าไถ่จากชนชาติอิสราเอลและจงกำหนดเงินไว้ใช้จ่ายในเต็นท์นัดพบเพื่อพระเจ้าจะได้ทรงระลึกถึงชนชาติอิสราเอลสำหรับการไถ่ชีวิตของเจ้าทั้งหลาย ขัน พระเจ้าตรัสกับโมเสสว่า เจ้าจงทำขันทองสำริดและพานรองขันทองสำริดด้วย สำหรับ ล้างชำระ จงตั้งขันนั้นไว้ระหว่างเต็นท์นัดพบและแท่นบูชา และจงตักน้ำใส่ไว้ในขันนั้น ให้อาโรนและบุตรชายของเขาใช้ล้างมือและเท้า เมื่อเขาจะเข้าไปในเต็นท์นัดพบของเขา จะต้องชำระด้วยน้ำเพื่อจะไม่ตาย เมื่อเขาเข้ามาใกล้แท่นทำการปรนนิบัติ คือถวายเครื่องบูชาด้วยไฟแด่พระเจ้า จงให้เขาล้างมือ และเท้าเพื่อจะมิได้ตาย และให้เป็นกฎเกณฑ์เนืองนิตย์ประจำตัวเขา คืออาโรนกับเชื้อสายของเขาตลอดชั่วชาติพันธุ์ของเขา น้ำมันเจิม และเครื่องหอม ยิ่งกว่านั้นพระเจ้ายังตรัสกับโมเสสว่า จงเอาเครื่องเทศพิเศษคือมดยอบน้ำ ซึ่งหนักห้าร้อยเชเคิล และอบเชยหอมกึ่งจำนวน คือสองร้อยห้าสิบเชเคิลและตะไคร้สองร้อยห้าสิบเชเคิล และการบูรห้าร้อยตามเชเคิลของสถานนมัสการ และน้ำมันมะกอกเทศหนึ่งหิน เจ้าจงเอาสิ่งเหล่านี้ มาทำเป็นน้ำมันเจิมอันศักดิ์สิทธิ์ เป็นน้ำหอมปรุงตามศิลปะช่างปรุง น้ำมันนั้น จะเป็นน้ำมันเจิมอันบริสุทธิ์ แล้วจงเอาน้ำมันเจิมเต็นท์นัดพบ และหีบพระโอวาทด้วย โต๊ะและเครื่องใช้ประจำโต๊ะ คันประทีปกับเครื่องใช้ประจำคันประทีป และแท่นเผาเครื่องหอม แท่นเครื่องเผาบูชาและเครื่องใช้ประจำแท่น ทั้งขันและพานรองขันนั้น จงชำระให้บริสุทธิ์ เพื่อจะได้บริสุทธิ์ที่สุด และอะไรมาถูกสิ่งเหล่านั้นก็บริสุทธิ์ด้วย อันหนึ่งจงชำระอาโรนและบุตรเขาไว้ให้บริสุทธิ์ เพื่อเขาจะได้เป็นปุโรหิตปรนนิบัติเรา ท่านจงกล่าวแก่ชนชาติอิสราเอลว่านี่แหละ เป็นน้ำมันเจิมอันบริสุทธิ์สำหรับเราตลอดชั่วชาติพันธุ์ของเจ้า น้ำมันนี้อย่าให้เจิมคนสามัญเลย และอย่าผสมทำน้ำมันอื่นเหมือนอย่างน้ำมันนี้ น้ำมันนี้เป็นน้ำมันบริสุทธิ์ เจ้าทั้งหลายจงถือไว้เป็นบริสุทธิ์ ผู้ใดจะผสมน้ำมันอย่างนี้หรือผู้ใดจะใช้ชโลมคนข้างนอกผู้นั้นจะถูกอเปหิจากพวกพ้องของตน พระเจ้าตรัสกับโมเสสว่า จงเอาเครื่องเทศคือกำยานชมด และมหาหิงผสมกับกำยานบริสุทธิ์ให้เท่าๆกันทุกอย่าง จงผสมเครื่องหอมปรุงตามศิลปะช่างปรุงเจือด้วยเกลือให้เป็นของบริสุทธิ์และศักดิ์สิทธิ์ จงเอาส่วนหนึ่งมาตำให้ละเอียด แล้ววางอีกส่วนหนึ่งไว้หน้าหีบพระโอวาทในเต็นท์นัดพบที่เราจะพบกับเจ้า เครื่องหอมนั้นเจ้าจงถือว่าบริสุทธิ์ที่สุด เครื่องหอมที่เจ้ากระทำตามส่วนที่ผสมนั้น เจ้าอย่าทำใช้เอง ให้ถือว่านี่เป็นเครื่องหอมศักดิ์สิทธิ์แด่พระเจ้า ผู้ใดทำเครื่องชนิดนี้ไว้ใช้เป็นน้ำมันหอม ผู้นั้นต้องถูกอเปหิจากพวกพ้องของตน